เนี่ย แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ชื่อที่ใช้เนี่ยพรฟ้าปุณิกานี่คือเป็นชื่อในการประกวดหรือชื่อจริง
คือ เป็นชื่อจริงเลยค่ะเพราะว่าปีนี้เขาจะให้พูดชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยชื่อจริงหลังจากนั้นก็ตามด้วยตำแหน่ง
อืม อืม อารมณ์เหมือนบุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เขาจะให้เหมือนคนจำว่าเป็นพรฟ้าปุณิกานะอย่างนี้ค่ะ
เออเออ อืม เวทีเนี้ยภาพหนึ่งที่ดิฉันประทับใจมากแล้วแบบเห็นตกใจเลยคือคุณกราบเวที
อุ้ย ใช่
ตอนนั้นคิดอะไร
คือตอนนั้นอะ คือหนูอะต้องบอกก่อนว่าไม่ดราม่านะคะเพราะว่าหนูไม่ได้คิดจะแย่งซีนแต่หนูคิดในใจจริงๆว่าถ้าหนูได้รางวัลสักรางวัลหนึ่งหรือว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่หนูขอกราบเวทีก่อนขอกราบพระแม่ธรณีขอกราบพื้นที่อ่ะขอกราบแบบพื้นที่จริงๆที่ทำให้หนูแบบได้ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะขอกราบเวทีขอกราบทุกคนที่รู้สึกว่า มันทำให้ผลักดันให้เราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเรารู้สึกประทับใจมากแล้วการกราบของหนูอ่ะไม่ได้กราบแบบแบมือนะคะหนูกราบแบบไม่แบมือด้วยคือหนูแสดงความเคารพจริงๆว่า มันรู้สึกมาจากหัวใจจริงๆค่ะแม่ว่าหนูต้องทำเพราะว่ามันคือการแบบขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณสังคมขอบคุณพื้นที่ที่ให้หนูได้ยืนอยู่หนูคิดแบบนั้นเลย
อืม อืม ขอบคุณที่ เขาเปิดโอกาสให้หนูหรือเปล่าที่เขาให้หนูได้ชี้แจงตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือบุ๋มคงไม่ต้องพูดซ้ำว่าพี่ปุ้ยสัมภาษณ์อะไรทุกคนคงได้ดูคลิปนั้นเอาทิชชู่มาสิเธอเริ่มต้นคำถามแรกลูกฉันก็ร้องไห้ไปแล้วเนี่ยนี่ทิชชู่อยู่นี่คือ
ใช่ จริงค่ะ ไม่ มันเป็นความตื้นตันจริงๆค่ะที่หนูรู้สึกว่าหนูได้โอกาสตรงนี้หนูได้พื้นที่ตรงเนี้ยเพราะว่า
ขอบคุณพี่ป๋องเอามาให้ดีๆสิพี่
ทุก <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างทุกฝ่ายนะขอบคุณค่ะ
แหมจะมาเบียดกล้องหนูทำไม พี่ป๋องซีเบตขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่หนูก็เลยกราบเวทีเลย
คือ กลับเวทีนั่นคือความรู้สึกณตอนนั้น
ใช่ใช่
แล้วคือเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมเหตุผลที่ผมอยากสัมภาษณ์น้องคนนี้รู้ไหม เพราะผมเชื่อว่าคนในสังคมไทยอีกหลายต่อหลายคนเคยอยู่ในชีวิตที่มืดมน
ถูกค่ะ
แล้วชีวิตที่มืดมนนั้นเนี่ยอยากจะอ้าปากบอกใครสักคนแต่ไม่มีใครเปิดใจไม่มีใครอยากจะเชื่อไม่มีใครเปิดใจฟัง มันต้องเคยผ่านจุดนั้นกันมาเหมือนที่บุ๋มเองในชีวิตบุ๋มนะถ้าย้อนอดีตแล้วย้อนประวัติบุ๋มได้
ค่ะ
บุ๋มเองก็เคยอยู่ในจุดนั้นจุดที่บอกทุกคนว่าฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อืม
แต่มันไม่มีใครฟัง
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอย้อนอดีตหน่อย
ค่ะแม่
ช่วงที่ผ่านมาช่วงที่แบบเราอยู่ในข่าว
เลวร้ายที่สุดในชีวิตเนาะแม่เนาะใช่
เราอยู่ในข่าวเราอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย แล้วมันไม่มีใครฟังเลยเนี่ยใจมันคิดมันบีบหรือมันคิดอะไรยังไง
คือตอนนั้นน่ะคุณแม่บอกว่ากลับบ้านเรานะลูกคำนี้คำเดียวอะทำให้หนูแบบน้ำตาพรั่งพรูเลยแล้วหนูก็กลับบ้านเลยหลังจากนั้นคือหนูคิดอย่างเดียวว่าเอาใจไปผูกกับครอบครัวเลยเราไม่เอาใจไปผูกกับคนอื่นเลยแล้วเราก็ตั้งสติเตือนตัวเองกอดตัวเองทุกวันว่าเออเรายังมีชีวิตอยู่นะเรายังต้องทำอยู่นะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรา
อืม อืม
ถ้าเราล้มแล้วเราไม่ลุกอ่ะครอบครัวเราจะอยู่ยังไงเพราะหนูเป็นคนทำมาหากินแล้วหนูส่งเงินให้ครอบครัวทั้งหมด
อืม
เสร็จแล้วมันก็เลยทำให้หนูแบบไม่เราก็ต้องสู้แล้วยังมีคนเปิดโอกาสให้หนูคือเขายังเชื่อมั่นในตัวหนูอยู่อ่ะหนูก็จะไม่ปิดโอกาสตัวเองหนูก็ยังทำงานไปเรื่อยๆต่อให้มันจะไม่ได้มีงานเหมือนเมื่อก่อนหรือว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนเมื่อก่อนแต่เรายังทำงานได้อะหนูก็จะทำ
อืม รู้สึกยังไงบ้างที่คนมันขุดแล้วขุดอีกแม้ว่าเราพยายามที่แบบปากกัดตีนถีบเอาตัวแบบ ฉันจะสู้จ้ะฉันมีชื่อของฉันกลับมาแล้วเนี่ยมันก็พยายามเอาข่าวปาใส่หนูดึงหนูลงอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าทุกครั้งที่หนูอ่านคอมเมนต์อะหนูยังน้ำตาร่วงอยู่ว่าทำไมแบบคนถึงตัดสินหนูแบบนั้นทั้งที่ไม่ได้เจอหนูเลยจะมีอยู่วันหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า
อืม
ใจเขาใจเราถ้าคุณไม่เจอในเหตุการณ์แบบหนูอะคุณก็จะไม่รู้สึกว่าหนูรู้สึกยังไงหนูก็เลยไม่แคร์เลย
อืม อืม
เพราะว่าเราจะพิสูจน์ตัวเอง5 ปีที่ผ่านมาคือหนูพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานมาตลอดว่าหนูเป็นคนที่รับผิดชอบในการทำงานหนูเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก
อืม
แล้วต่อให้ใครจะมองหนูยังไงแต่หนูรู้ตัวหนูเองหนูก็จะยืนหยัดเพื่อตัวหนูเอง
แม้กระทั่งการประกวดในครั้งนี้เธอเป็นคนหนึ่งที่ข่าวลือโอ้โหพรฟ้าเอ้ยเอะอะก็อะเรื่องคดีความ
ใช่
เธอก็ต้องไปขุดเอาใบมาชี้แจงว่าเนี่ยหนูเป็นอย่างนี้คนก็ยังไปพูดอยู่ว่าเขาไม่เลือกคนนี้หรอกเพราะเลือกไปเนี่ยนะก็จะมีคดีแบบขึ้นมาเป็นขึ้นมาล่อทั้งที่เธอก็ชี้แจงแล้วว่ามันไม่มี
ใช่
อึดอัดไหม
ก็อึดอัดเหมือนกันแต่ว่า
อยากเคลี้ยงใบใส่หน้าคนนั้นไหม
ไม่ก็คืออย่างที่หนูบอกว่าอยากให้สะท้อนกลับไปว่าถ้าเป็นคุณคุณเจอแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกแบบไหนมันก็คือใจเขาใจเราไม่มีใครอยากโดนดูถูกไม่มีใครอยากโดนเหยียดหยามไม่มีใครอยากโดนอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตแต่ทำไมคุณทำแบบนั้นกับคนอื่นล่ะ
อืม
มัน
อยากจะบอกอะไรกับเด็กวัยรุ่นที่สมัยนี้นะ ไปกับเพื่อน
อืม
เหมือนที่เราเคยลงเหวเพราะไอ้คำว่าเพื่อนคำนี้มาก่อนอยากจะเตือนน้องๆยังไงบ้าง
คืออยากให้ตัวพรฟ้าเองเป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนที่สุดณตอนนี้เพราะพรฟ้าเคยล้มเหลวมาแล้วกับการที่คบเพื่อนไม่ดีแล้วก็รวมถึงตัวเองประมาทในชีวิตเราไม่ได้โทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะโทษทุกฝ่ายเพราะว่าตัวเองก็ผิดที่เราไม่มีสติในการประคองชีวิตของตัวเองแล้วเราก็ผิดที่เลือกเพื่อนผิด
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ผิดที่เอาตัวเราไปอยู่ในที่อโคจร
อืม
เราผิดที่เราเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงบนเส้นได้ดังนั้นคุณลองคิดดูว่าในอีก5ปีข้างหน้า2ปีหรืออีกแค่1เดือนข้างหน้าหรืออีกแค่1วันข้างหน้าคุณคิดว่าถ้าชีวิตของคุณประมาทแล้วคุณไม่มีสติแล้วคุณเลือกทางเดินชีวิตของคุณยังไงคุณก็จะเป็นแบบนั้นดังนั้นตั้งเป้าหมายของคุณใน
อืม
direction ของตัวเองอะค่ะไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกที่ควรดีกว่าแล้วคุณจะไม่เสียใจกับชีวิตเลย
อืม อืมจริงๆลองสังเกตดูแม้กระทั่งดาราในวงการบันเทิง ถ้าใครที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ คือไม่มีทางกลับมาเลยนะอันนี้คือพูดกันอย่างนี้เคลียร์ชัดๆดังนั้นนี่คือสิ่งที่น้องเขาพิสูจน์อะเอาล่ะเราคุยกันเรื่องหลักฐานเราคุยกันเรื่องสิ่งที่น้องเขาสู้อีกเรื่องหนึ่งยังไม่ทันไรก่อนไม่กี่วันจะมีการประกวดนางงามท้องป่อง
ค่ะ จะบอกว่าในเพจของ Miss Universe ค่ะเขาก็มีเหมือนกันว่า
เออ
เอ๊ะทำไมมีประเด็นนี้มา มีดราม่านี้มาเนี่ยหนูก็เปิดเสื้อโชว์เลยแม่หนูท้องเหรอ
เออ เออ
เออ แล้วแม่ก็บอก โอ๊ยใจเย็นๆพรฟ้า เพราะว่าทุกคนอะ
เออ
เอาจริงๆคือมีประจำเดือนก่อนเข้ากองทั้งหมดเลยแล้วก็ตอนเข้ากองไปแล้วทุกคนก็มีปัญหาเรื่องประจำเดือนหมดเลย
อืม
หนูก็เลยงงว่า 29 คนก็มีประจำเดือนหมด คนไหนท้องอะไปท้องกันตอนไหน ท้องลมหรือเปล่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ จนทุกคนบอก อ๋อ พี่เลี้ยงท้อง เพราะว่าพี่เลี้ยงอ้วน
ไม่ <laughs> พวกเราอันนี้ของเมาส์กันเองนะ
ค่ะ
ฉันกับบุ๊กโกะก็เมาส์กันบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกท้องอ่ะไอ้ท้องอ่ะมันเดินกันขนาดนั้นมันคงไม่ท้องหรอกลูกคงหลุดไปแล้วแหละแต่ไม่ก็ที่สำคัญก็คือ ไม่ได้เข้าห้องน้ำหลายวันมัวแต่เข้ากิจกรรม
จริง มันแบบ
ท้องป่องไม่ได้เออ
ท้องป่องไม่ระบาย ใช่ค่ะ
มัน dehydrate หมดไงอันนี้มันเกิดขึ้นได้นางงามท้องผูกกันเยอะนะคุณนะทำเป็นเล่นไปแล้วก็เจอข่าวลือถึงถามว่า
จริงค่ะ
ดูเหมือนหนูจะเป็นนางงามคนหนึ่งที่มีอุปสรรคเยอะซะเหลือเกินอ่ะ
หนูคิดอย่างนี้ค่ะว่า อุปสรรคพวกนี้มันก็เหมือนรองเท้าส้นสูงที่เราต้องใส่อะแม่
อืม
มันใส่มันกัดมันเจ็บเราก็จริงนะ แต่สุดท้ายอะสิรองเท้าคู่นี้ก็พาให้หนูได้ตำแหน่ง
อืม
พาให้หนูเดินขึ้นบนเวทีอย่างสง่างาม ก็เหมือนอุปสรรคที่แบบมันเข้ามาในชีวิตอะค่ะแม่
อืม
มันกัดมันกินเราก็จริงอะแต่สุดท้ายมันก็ทำให้ชีวิตเราสวยงามหรือเปล่า
อืมทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่อยากจะรู้เหลือเกินเลยเนี่ยนะเพราะว่าเป็นคำถามที่มักจะถามนางงามทุกๆปีแม้กระทั่งตัวปีดิฉันที่ถามมาแล้วไม่รู้เกิดทันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแม่ ทันค่ะแม่หนูได้ยินคำตอบแม่อยู่
เออคำถามเนี่ย มักจะถามนางงามว่ามั่นใจกับการประกวดแค่ไหน
คือหนูอะ ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจตั้งแต่วันกรอกใบสมัครแล้วแหละ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็คงไม่กล้ากรอกใบสมัครแต่ว่าถามว่าเราคาดหวังไหมหนูไม่คาดหวังเลย
อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูรู้ตัวหนูเองว่าถ้าหนูคาดหวังมันคือสิ่งที่กดให้หนูอะอยู่ในกรอบ
อืม มันจะกดดันเราเกินไป
ใช่ มันจะกดดันเรา มันคือกรอบที่กดความรู้สึกเราไว้ ดังนั้นหนูก็ระเบิดมันออก
อืม
ไม่คาดหวัง แต่เราทำทุกวันให้เต็มที่เลยนะ
อืม
ทำให้เรามีความสุขที่สุดในการประกวด เพราะมันคือเวทีสุดท้ายก่อนที่หนูจะแขวนส้นสูงแล้วอะค่ะแม่
อืม ในเวทีของการประกวด Miss Thailand Universe เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งทุกรอบทุกรอบอันนี้ต้องขอชมเลยนะว่าพรฟ้าคือแบบลอยมาคือถ้าเกิด1ใน3
โอ้ยขอบคุณค่ะ
1ใน3เนี่ยคะแนนพรฟ้าจะมาแรกๆเลยไม่ว่าจะรอบชุดว่ายน้ำรอบเก็บตัวหรืออะไรก็ตามพีริมก็ตาม คือหนูทำได้ดี
ขอบคุณค่ะ
หนูทำได้ดีมาโดยตลอด คือกลายเป็นว่าทุกคนก็จะมองว่าแม้กระทั่งเอานี้ฉันขอรับสารภาพเลยนะ1ใน3เนี่ยฉันวางไว้3คน มีอแมนด้าพรฟ้าและวีนาซึ่งตรงเป๊ะ ไม่เสียชื่อนางงามเก่า <laughs> เออทีนี้ในพอเข้ารอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆความมั่นใจเรามีมากขึ้นไหมหรือเห็นเพื่อนโอ้ยตอบดีจัง
ไม่
เออ
เราความมั่นใจเรามีเท่าเดิม ความคาดหวังเรามีเท่าเดิมแต่สิ่งที่เรามีมากขึ้นคือความสุข
อืม อืม
สังเกตว่าแววตาหนูไม่กังวลเลย
อืม
พอหลังจากพูด speech 20 คนสุดท้ายเสร็จ หลังจากเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายนะคะหนูพูดเสร็จปลดล็อกตัวเองเลย
อืมอืมอืม
แล้วหนูทำทุกวินาที หนู take every second is my last chance เลย
อืม
คือหนูคิดว่า มันคือการคืนกำไรให้แฟนนางงามแล้วอะปล่อยของได้ปล่อยของสังเกตว่าหนูจะมีเทคนิคในทุกจุดที่ต้องโพสต์มีจังหวะทุกจังหวะเล่นทุกจังหวะเพราะว่านั่นคือความสุขที่หนูได้ทำกับแฟนนางงามหนูไม่คิดอะไรอีกเลยจะได้ตำแหน่งไม่ได้ตำแหน่งหนูไม่สนใจแล้วนะตอนนั้น
อืม อย่างน้อย คือได้ภาพเก็บไปสวยๆว่าฉันได้ทำเต็มที่
ใช่ คือหนูคิดอย่างเดียว หนูคิดอย่างเดียวว่าการเดินของหนู performance ของหนูก่อนที่หนูจะแขวนส้นสูงจากการประกวดนะคะหนูคิดเลยว่าหนูต้องเป็นตำนานของ
อื
The Best Performance บนเวที
ม
MUT เลยแล้วมันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ของนางงามเวทีไทยเลย
เริ่มดีใจที่ฉันไม่ได้ประกวดปีเดียวกับนาง คนละแบบกันจริงๆฉันสู้ไม่ได้คือเอาอย่างนี้ รอบ20คนก็มานะรอบชุดว่ายน้ำก็มารอบนู้นรอบนี้ก็มา
ค่ะ
คอเข้า10คนเสียงมันเริ่มอื้ออึง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเสียง5คนสุดท้ายอื้ออึงหนักกว่าเก่าอีก แต่3คนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คำถามที่ดูเหมือนทุกคนจะบอกว่าเป็นคำถามที่ใช้ ลวงความรู้สึกเหลือเกิน
อ่าใช่ใช่
นะทำให้นางงามแก้วกันเป็นแถวเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะคะหรือว่านางงามรู้สึกแบบอุ้ยตอบกันไปคนละทิศคนละทาง
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
พึงพอใจกับคำตอบของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
คือณตอนนั้นอะเราได้ยินคำว่าวัดอรุณเราก็ตีความหมายเลยว่าหนูนึกถึงเหรียญเลยถ้าสมมติหนูจะต้องเอา
อืม อืม
iconic สักหนึ่งอย่างอะ
อืม
ไปให้กับคนอื่นที่มันแสดงถึงความเป็นไทยจริงๆหนูก็จะเอาเหรียญ
อืม
ที่เป็นสกุลเงินบาท ที่มีวัดอรุณอยู่ด้านหลัง
อ๋อ เพราะในคำตอบหนูคือ
เหรียญบาทหนูบอกว่าเหรียญบาทอ่ะ
อ่ะหนูเอาหนูพูดลองพูดใหม่เขา
ใช่คือหนูบอกว่าหนูจะนำเหรียญบาท
อืม
ไปเป็นสัญลักษณ์ให้กับคนที่อยู่ในกองประกวด
อืม
เพื่อที่แสดงถึงความเป็นไทยจริงๆว่าอันเนี้ยมันคือของที่มาจากประเทศไทยนะมันเป็น signature ของประเทศไทยเลย
อืม
แต่ว่าขอชี้แจงนิดนึงค่ะณตอนนั้นนะหนูจำไม่ได้ว่าเหรียญ1บาทหรือเหรียญ10บาทซึ่ง
อ่า
หนูอะใช้คำว่าเหรียญบาทหมายถึงเหรียญในสกุลเงินบาทแล้วหนูตกคำว่าสกุลเงินบาทไป
อ่า
มันเลยทำให้คนตีความหมายว่าเอ๊ะพรฟ้าจำข้อมูลผิดหรือเปล่า
อืมเธอแต่ขอบคุณนะเพราะเธอเป็นคนที่ทำให้พวกเรากลับมาค้นหาข้อมูลกันใหม่
ใช่ ค่ะ คือข้อมูลเนี้ยหนูอันเนี้ยต้องขอบคุณน้องชายเพราะน้องชายเป็นคนที่เสพสารคดีเยอะมากชอบดูสารคดีแล้วหนูจำได้ว่าน้องอะเคยพูดเรื่องนี้อยู่
อ๋อ เออเออเออ
แล้วหนูก็พอวัดอรุณปุ๊บหนูนึกถึงเหรียญสกุลเงินบาทเลยแต่หนูจำไม่ได้ว่าเหรียญ1บาทหรือเหรียญบาท
เออเออ แต่เธอทำให้พวกเราต้องกลับไปค้นค่ะนะคะว่าตกลงเหรียญ25สตางค์เนี่ยเป็นวัดอะไร
เหรียญ 10บาท ใช่
นะคะ
เหรียญ 1บาทเป็นวัดพระแก้วค่ะเหรียญ10 บาทเป็นวัดอรุณ
เหรียญ เออ เนี่ยเห็นไหมฉันต้องกลับไปค้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหรียญ
อุ้ยอย่างน้อยคือหนูดีใจอย่างหนึ่งที่คำพูดของหนูหรือคำตอบของหนูอ่ะมันทำให้ คนไทยกลับมาสนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่กับเราทุกวันอ่ะ
ดังนั้นถ้าวันนี้
ค่ะ
ให้เธอตอบคำถามรอบ3คนสุดท้ายใหม่
ค่ะ
เธอจะตอบอะไร
หนูก็จะนำเหรียญ สกุลเงินบาทอะไปเป็นของที่ระลึกให้กับคนในองค์กรอยู่ดี เพราะเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่แสดงถึงความเป็นไทยชัดที่สุดมันอยู่กับเราในทุกๆวัน แต่สิ่งหนึ่งที่พรฟ้าจะนำไปด้วย แล้วพรฟ้าจะเป็นคนนำมันไป ก็คือตัวพรฟ้าเอง ด้วยความที่พรฟ้าเป็นคนที่เป็นคนไทย 100% representing ประเทศไทย ด้วยความเป็นไทย ด้วยหัวใจของความเป็นไทย มารยาทกิริยา และความสมัยใหม่ พรฟ้าเชื่อว่าตัวพรฟ้าเองอะสามารถนำความเป็นไทยไปสู่บนเวทีโลกได้ โดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆ
อ่ะปรบมือค่ะ วันนี้คนดูเรา180,000นะคะ อยู่หลังกล้องนั่นเองนะคะ มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังไม่พอสิ่งที่อยากจะถามก็คือว่าหนูเองเป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษได้อะหนูสื่อสารได้ใช้ภาษาอังกฤษได้ทำไมไม่ตอบเป็นภาษาอังกฤษคะ
คือตอนนั้นณตอนนั้นนะคะด้วยสติที่เรามี เราสามารถสื่อสารอะไรออกไปได้ หนูขออนุญาตสื่อสารเป็นภาษาไทย เพราะมันคือสิ่งที่เราพูดแล้วก็แสดงออกมาได้ชัดเจนที่สุดนะตอนนั้นถ้าหนูพูดภาษาอังกฤษ
อืม
ความรู้สึกของหนูจะ soft ลง เพราะหนูต้องคิด
อืม
แต่ถ้าหนูใช้ใจพูดหนูขอพูดภาษาไทย
อืม เหลือ3คนตอนรอประกาศผล
ค่ะ หนูรู้เลยหนูได้ที่สาม
ทำไม เออแกไม่ได้ยินคำตอบอีก2คนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยิน
เออเออเออหูฟังมันดังแค่ไหนอะฉันอยากเพราะรุ่นฉันอะหูฟังมันยังไม่พัฒนา
หนู เอา <laughs> คือหนูอ่ะได้ยินเพลงก็คือ Crazy in Love อยู่ในหูตั้งแต่แรกหนูจะเต้นแล้วหนูก็เกรงใจ
เออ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 
แต่ว่าคำตอบของเพื่อนหนูไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงปรบมือ
อืม อืม
ใช่แล้วนะตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้หวังอะไรแล้ว
อืม
หนูก็เลยคิดว่า ยืนสามสบายใจ
คือหนึ่งฉันได้ตำแหน่งกลับบ้านแน่นอน
ใช่จะได้หนึ่งในสามแล้วพอใจแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอตอนเขาประกาศสังเกตว่าหนูไม่ตกใจเลยว่าทำไมหนูได้ที่สามหนูไม่ตกใจเลยตอนที่ประกาศก็เอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม อืม
หนูก็เดินออกไป
จบสักที จบสักทีได้ไหมพอ
แต่ว่าหนูอ่ะหนูรู้อยู่แล้วเหมือนเดจาวูค่ะแม่
อืม อืมอืม
มันเหมือนเดจาวูว่าเราได้ที่สามเดจาวูว่าหนูได้เขาเข้าห้ามันมีลางสังหรณ์แบบ
อืม ทำรู้สึกยังไงที่คนเขาเรียกเรามิสลองสอง
เอ้าคุณแม่มิสรองสองก็จริงแต่ว่าสังเกตว่าหนูเป็นตำนานสามเวทีเลยนะ
ก็ใช่ไงคือ
ไม่มีใครทำได้นะ
ลองสองสามเวทีเนี่ยเธอครองอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าได้ส่งค่ะแม่
เดี๋ยวมีคนบอกว่าถ้าจะส่งหนูไปมิสยูนิเวิร์สเธอก็อาจจะได้ลองสองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันก็สูงสุดในตำแหน่งของนางงามไทยที่ทำได้นะ
เออน่ะเอ้อก็สูงสุดของไทยนะที่ทำได้
โอ หมายถึงว่าในระยะหลังหลังจากที่พี่ปุ๊กกับ
ใช่ใช่ มีมาริยา 555ใช่ไหมเออ
พี่ปุ๋ยนะคะ เข้าห้าฟ้าใสเข้าห้าแต่ถ้าหนูได้รองสองอีกอ่ะก็แปลว่าหนูเป็นคนไทยในรอบ
หนึ่งในสาม
10 ปีที่ได้ที่สามนะหนึ่งในสามของ
เออ เออก็จริง
Miss Universe ค่ะแม่
เออทีนี้ถ้าเกิดเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Universe จริง
ค่ะ
ๆคือเอาอะไรไปสู้เขาพรฟ้าถ้าเป็นสไตล์พรฟ้า
ความเก่าเกม
อืม
หนูเป็นคนที่อ่านเกมคนอื่นค่อนข้างออก แล้วหนูก็รู้ว่ามันต้อง adapt อะไรหน้างาน แล้วหนูรู้ว่า เราจะต้องแบบไม่ตายอะทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ตาย ถ้าคนมันจะสู้ชีวิตมันต้องสู้แบบหมาตัวจอกเหมือนที่หนูเคยบอก ถ้าสู้แล้วมันต้องสู้แบบหลังชนฝา คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำร้ายคนอื่นนะคะเราจะต้องทำยังไงก็ได้ขุดพลังทุกอย่างให้มันออกมาให้ได้
อืม อืมอืมอืม อืม
เราจะต้องสร้างออร่าด้วยตัวเราเองให้ได้
อืมตอนประกวดในช่วงเก็บตัวมีกลัวใครบ้าง
ไม่กลัว ไม่กลัวใครเลย เพราะหนูรู้ว่านิสัยของหนูเป็นยังไง แล้วหนูรู้ว่าหนูเต็มที่แค่ไหน หนูแสดงความเป็น professional ในการทำงานแค่ไหน ดังนั้นหนูรู้เลยว่าองค์กรหนึ่งองค์กรที่จะเลือกคนที่จะทำงานกับเขาอ่ะเขาต้องการคนแบบไหน
อืม อืม
อันนั้นคือความเก๋าเกมที่หนูรู้
ตอนเหลือสองคนสุดท้ายระหว่างวีนากับอแมนด้าคิดว่าใครได้
หนูคิดว่าอแมนดา
เพราะอะไร
เพราะด้วยภาษาอังกฤษที่เขาตอบ แล้วด้วย
อืม
เขาเรียกอะไรความบกพร่องน้อยที่สุดของการประกวด
อืม
เขาก็รู้ว่าเขาจะต้องต่อยอดกับคนไหนได้
อืม
แล้วอแมนดาเป็น native speaker ที่
อืม
สามารถมันพัฒนาได้
อืม
ใช่
ถ้าจะบอกอแมนด้า สักอย่างหนึ่งก่อนที่เขาจะต้องไปประกวด Miss Universe อยากบอกอะไร
ก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคนที่จะเป็น Miss Universe ได้เขาต้องมีความ unique ในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคืออย่ากดดันตัวเอง ขอให้มีความสุข ขอให้นำความเป็นไทยออกไปสู่สากลให้ได้
อืม
ถ่ายทอดยังไงออกมาก็ได้ เพราะว่าความเป็นไทยทุกวันนี้มันมีความสมัยใหม่เข้ามาแล้ว มันไม่ได้มีแค่ความเป็นไทย แค่นอบน้อมถ่อมตนอย่างเดียว แต่คุณต้องแสดงความโดดเด่น พร้อมกับความเป็นไทยบนเวทีสากล
สิ่งหนึ่งนะที่บุ๋มขอชื่นชมตัวแทนประเทศไทยในแต่ละปีที่ผ่านมารุ่นน้องๆรุ่นหลังๆเลยนะขอชื่นชมจริงๆคือการข้ามผ่านความกดดัน
ใช่
เพราะน้องแต่ละคนที่ไปในแต่ละปีเลยนะมาริยาเอ่ยน้ำตาลเอ่ย
กด
นะหรือนิ้งเองยิ่งอยู่ในประเทศยิ่งโดนกดดันหนักเลยเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่สงสารสงสารจริงค่ะ
คือแต่ละคนเนี่ยคือโดนหนักมากอะหนักจนแบบ เราเองยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นเราเราอยู่ในจุดนั้นแหละเราจะผ่านมันไปได้ยังไงแต่น้องแต่ละคนคือพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดแล้วก็
ใช่
ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นหรืออะไรก็ตามอันนั้นคือสิ่งที่ต้องชื่นชมเขาจริงๆ
ใช่ค่ะ
ในส่วนเนี้ยหลายคนพอประกวดเสร็จมันก็จะมีเสียงอื้ออึ
อืมค่ะแม่
งแฟนคลับเธอก็ทำไมไม่ใช่พรฟ้าเสียดายเหลือเกินอยากจะบอกแฟนคลับของหนูยังไงที่แบบโอ้โหทุ่มเทพลังเชียร์
คือจะบอกว่าหนูจะมีกลุ่มทั้ง 500 แล้วก็กลุ่ม
เออ
3,000 กว่าคนที่อยู่ในกลุ่มแชทนะคะในกลุ่ม
อืมอืมอืม
LINE แชทนะคะหนูก็จะไลฟ์กับเขาค่อนข้างบ่อยๆ แล้วก็แสดงความเป็นตัวตนเลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะพรฟ้าเป็นคนเข้าถึงง่ายนะ แล้วพรฟ้าก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วพรฟ้า move on แล้ว
อืม
สามารถ move on ได้เพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วเราทิ้งทวนตำนานของเราแล้วอ่ะ
อืม
ดังนั้นคือถ้าเราทำอะไรถึงที่สุดแล้วอะณจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้าต่อ เราก็ต้องทำทุกวันให้ดีเหมือนเดิมเราก็ต้องทำทุกวันให้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็เราก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตณปัจจุบัน
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่เรากลับไปแก้ไม่ได้ไอ้1
อืม
ถึง 2 วินาทีที่ผ่านมาแล้ว เรากลับไปแก้อะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราต้องทำต่อคือมีสติ มีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป
อืมแล้วคำว่าใช้ชีวิตต่อไปของพรฟ้าหนูจะทำอะไรต่อจากนี้คะ
คิดแค่นั้น คือณตอนนี้ก็น่าจะขอบคุณสื่อก่อนกับแม่เพราะว่าตารางแน่นมาก แล้วส่วนหลังจากนี้ก็ ถ้าได้ทำงานกับทาง PPN นะคะ ก็น่าจะได้ทำงานอยู่แล้วนะคะ อาจจะอยู่ใน part ไหน เดี๋ยวต้องรอคุยอีกทีหนึ่งส่วน
อืม
plan จริงๆของเราแล้วอะก่อนหน้านี้พรฟ้าสอนบุคลิกภาพ กับสอนพวก train นางงามมาพอสมควร ก็จะ keep อันนี้ต่อค่ะ
อืม
เพราะว่าผลงานมันประจักษ์แล้วอะแม่ก็ถ้าใครอยากแบบปลุกพลังหรือว่าปลุกไฟความเป็นนางงามในตัวคุณอะอยากมีความโดดเด่นบนเวทีอะก็ต้องหาพรฟ้า
อืม นี่เออเขาต่อยอดชีวิตเขาได้ไม่ต้องห่วงเลยนะ
ค่ะ
แล้วในส่วนตัวของหนูแล้วเนี่ย เวลาที่เก็บตัวเราจะได้เห็นนิสัย
อ่า
ของนางงามต่างๆถูกไหม
ค่ะ
เมาส์นิดนึง
ได้แม่
อแมนด้านิสัยยังไง
น่ารักน้องเป็นคนน่ารักคือน้องด้วยความที่เหมือนรู้สึกหนูจะเคย
ตัวจริงเป็นยังไงเออ
recap น้องมาแล้ว คือน้องเป็นคนนิ่งๆ
อืม
เพราะว่าทำงานสายนางแบบมาก่อน
อืม
แต่หลังๆอ่ะน้องเริ่มปลดล็อกตัวเองด้วยความเอาตัวตนออกมาว่าที่จริงน้องเป็นคนร่าเริงสดใสนะก็เป็นอย่างนั้น
อืม เขาก็เป็นเด็กใสๆคนนึงนะจริงๆแบบถ้าเลย
ใช่แต่คือเขาจะเป็นคนที่แรกๆอ่ะจะถามคำตอบคำไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ต่อ
เออ
แต่อย่างของหนูอ่ะแม่หยอดมาคำนึงหนูก็หยอดแม่กลับตอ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 บใช่ค่ะ
อ๋อ เออตอบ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 เออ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 
แต่หลังๆน้องก็จะเริ่ม ปฏิสัมพันธ์กับคนเป็นซึ่งมันเป็นความสดใสที่น่ารักของอแมนด้าค่ะ
อืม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  อ่ะมาถึงวีนาบ้าง
วีนาน้องจะเป็นคนนิ่งๆ เนิบๆแต่ว่าเป็นคนน่ารักไม่มีอะไรในใจเลยใช่ก็คือ
อืม หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยวีนาจะแบบอะไรหรือเปล่าไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ แค่เป็นคนแบบลักษณะเขาว่าเป็นคนวางตัวนิ่งๆเฉยๆใช่ค่ะ
อ่า
แต่แล้วก็เป็นคนชอบเล่นมุกแปลก คือไม่ทันมุกคนอื่น จะ delay ประมาณ
เออ
1-2 นาที ซึ่งทุกคนก็จะค่อยมาขำหลังๆว่า
เออ
วีนาเล่นมุกใช่ไหม แล้วทุกคนก็อ้า
เออเออเออ
ก็จะเป็นขำแห้งๆค่ะ
เออเออ ลองวิเคราะห์ซิว่าทำไมวีนาถึงตอบเป็นภาษาไทยทั้งที่เขาสามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษได้สบาย
หนูว่าความคิดของหนูกับวีนาคล้ายๆกันก็คือ ถ้าเรามั่นใจที่ตอบภาษาไทย แล้วอันนี้เราอยู่ในเวทีไทยด้วย เราก็ prefer ที่จะตอบภาษาไทยมากกว่า เพราะมันเป็นสิ่งที่เราแสดงอารมณ์ได้มากกว่าภาษาอังกฤษเพราะอารมณ์ภาษาอังกฤษค่ะ
ๆอืม
มันจะต้องผ่านการกลั่นกรองของสมองมาก่อนเพื่อที่จะพูด เพราะเราไม่ใช่ native speaker ที่เราสามารถพูดได้เลย ดังนั้นคือมันก็จะถ่ายทอดผ่านแบบคำพูดเป็นภาษาไทยไปเลย
อืม
มันชัดเจนกว่า
อ๋อ
มันแสดงสีหน้าอารมณ์ได้มากกว่า มันเข้าถึงคำศัพท์ของคำนั้นอะมากกว่า
อ่า ได้มาย้อนฟังคำตอบของวีนาไหม
ไม่ได้อ้อเหมือนจะ
สามคนสุดท้าย
ได้ฟังอยู่ค่ะได้ฟังอยู่ค่ะแม่
เออรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงเขาก็ตอบในณวินาทีนั้นได้ดีที่สุดแล้ว
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันแค่ 30 วิ แล้วสติ
อืม
สัมปชัญญะของคนเราอะค่ะ มันจะโฟกัสณเวลาตรงนั้นอะถ้าตอบได้ขนาดนั้นหนูว่าโอเคแล้ว ลองถ้าสมมติว่าทุกคนอยู่ในภาวะกดดันแล้วจับเวลาของตัวเองอะมันจะมีหัวใจที่โดนบีบอยู่แล้ว
อืม คือเอางี้คนดูอ่ะเราเป็นคนดูเราก็จะบอกทำไมไม่ตอบอย่างนี้ทำไมน้องตอบได้แค่นั้นหรือแบบอย่างน้องแพรวที่ช็อตไมค์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเกิดอาการมันเกิดได้
ใช่
แต่คุณไม่ได้อยู่ภาวะกดดันแบบนั้นน่ะดังนั้นคุณไม่รู้หรอก
จริงไม่หรือไม่ก็คือลองจับ เวลาตัวเองแล้วลองตอบแล้วฟังคำถามใหม่ด้วยนะคะไม่ใช่คำถามเดิม
อืม เออ อย่ารู้คำถามอยู่แล้วแล้วค่อยตอบนะไม่ใช
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกคนฟังคำถามแล้วทำไมไม่ตอบแบบนี้แต่อย่าลืมว่าคุณฟังมาแล้ว1
่
นาทีคุณถึงได้ตอบ
อ่า
แต่ณตอนนั้นอะหนูฟังปุ๊บมีเวลาแค่30วิประมาณ15วิในการฟังคำถามแล้วอีก30วิคือต้องตอบ
อืม
มันใช้สติน้อยมากในการคิด
กลืนจริงๆนะเวทีเนี้ย
ใช่กึ่นใช้กึ่นตั้งแต่ตอนวัน keyword แล้วค่ะแม่
ใช่ keyword นี่มาแบบแต่ละคำ
ปีนี้ตอบคำถามแน่นมาก
เออประชาธิปไตยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าการศึกษาไทยการศึกษานอกฉันแบบ
คือเขาวัดจิตใต้สำนึกจริงๆว่าเป็นคนยังไงวัดทัศนคติลึกๆจริงๆว่าเป็นคนยังไงว่าคุมสติตัวเองอยู่ไหม
จ้ะ อืม ปีหน้าใครที่เตรียมตัว
โอ
อยากจะมาประกวดเวทีนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง
้ อย่างหนึ่งคือมีสมองเลยอย่างแรก
โอ้ โหเจ็บปวด
เพราะว่า
ไปเลย <laughs> ไปกลับบ้านลูกข้างหลัง
และ ไม่คือลองอ่านหนังสือเยอะๆลองฝึกความคิดลองฝึกวิเคราะห์เยอะๆมี
อืม
EQ มี IQ มี EQ ด้วยค่ะคนที่จะทำงานในองค์กรทุกๆองค์กรได้เขาต้องการคนที่ทำงานง่ายทำงานสะดวกทำงานคล่องไม่ใช่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวแล้วคุณปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ได้เลยมันก็ไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่าองค์กรหนึ่งมันจะไปด้วยกันได้คือมันต้องมีการสื่อสารกันดังนั้นคือมีทั้ง
อืม อืม
IQ มีทั้ง EQ แล้วก็การวางตัวการวางลุคที่ดีแค่นั้นนะคะแล้วก็โอเค
อืม
performance ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันคือสิ่งที่ผลักดันให้คุณอยู่ on stage แล้วคุณไม่จมไม่ตายใคร
ปีนี้การประกวดเวทีเธอเนี่ยนะโอ้โหดราม่าเยอะเหลือเกินน่ะ
ใช่ใช่ค่ะแม่
เธอก็ได้คงได้ติดตามบ้างแหละ
ติดตามค่ะแม่
แม้กระทั่งเรื่องของเชอเอมขออนุญาตแตะนิดนึงนะเชอเอมนะลูก
อ่า ค่ะ
รู้สึกยังไงกับข่าวนี้
ข่าวไหนแม่ต้อง
ข่าวน้องเชอเอมอ่ะที่แบบมีแชทหลุดมีการออกอะไรเงี้ย
อ๋อ คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าหนูอ่ะไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้ลึกจริงตั้งแต่แรกเพราะว่าหนูไม่ได้สัมผัสกับเซอร์เอ็มโดยตรงแล้วก็ไม่ได้สัมผัสกับปัญหาของกองโดยตรง
อืม อืม เอา เท่าที่เจอคร่าวๆก่อนเชอเอมเป็นคนยังไง
เขา คืออยู่ในกองเซอร์เอ็มเป็นคนน่ารักก็คือเป็นเพื่อนปฏิสัมพันธ์คุยกันได้ปกติแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบร้องเสียงแมวเงี้ยวเงี้ยวน่ารักเงี้ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนปกติเหมือนคนเรานี่แหละค่ะแม่
อืม เออ คือไม่ได้มีอะไรเหมือนอย่างที่คนเขาว่านั่น
ไม่ ได้ fierce ไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำร้ายใครแต่คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาซึ่งเขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
อืมคือเวลาคือตอบคำถามก็ต่างคนต่างลุยเต็มที่อะก็แค่นั้นแหละ
ถูกถูกเขาก็ฟาดในส่วนที่เขาทำได้
อืมมีกลัวบ้างไหมหุยตายตอบฟาดจัง
มีแรกๆแต่ว่าหนูอะเรียนรู้จากเชอเอมหนึ่งอย่างก็คือโอเคเราเป็นนางงามยุคกลางอะคุณแม่ไม่ได้ถึงกับยุคเก่าแต่ว่าเราเป็นนางงามยุคกลางที่
อืมอืม อืม ก่อนน้อง
ใช่ก่อนน้องแล้วก็เราเป็นพี่ใหญ่ในกองสุดเนี่ยค่ะเราก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อเราต้องปรับตัวนะเราเข้ากับผู้ใหญ่ได้ก็จริงแต่เราก็ต้องมีความสมัยใหม่แบบเด็กเหมือนกันมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าต้องปรับตัวต้อง
อืม
survival อะใน1 เดือนหนูเลยเปลี่ยนเลยพลิกชีวิตเลยค่ะแม่
อืมจากมาตอนแรกยิ้มสวยสง่าตอนนี้เธอก็มาแบบเพิ่มความ fierce ขึ้นนิดนึง
มีเพิ่มความ fierce กับความสดใสขึ้นเพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องเอาตัวเราออกมาเหมือนกัน
เออ
เพราะทุกวันนี้ค่ะถ้าใครที่มีพื้นที่ของตัวเองอ่ะก็คือคนนั้นจะอยู่ได้หนูก็เลยเอาพื้นที่ของหนูตรงเนี้ยขยาย
เออ
barrier ของตัวเองใช่
เออ เอาล่ะต้องเป็นกำลังใจให้กับเธอต่อไปและที่สำคัญเนี่ยนะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนี่คือบุ๋มขออนุญาตบอกอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้มีการเตรียมคำถามอะไรกันก่อนเพราะว่า
แม่บอกแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวฉันจะถามเธอแม่บอก
ฉันจะไม่ถาม ฉันจะไม่มีการมานั่งบอกเอ้ยพรฟ้าเดี๋ยวตอบอันนี้นะลูกนะเนี่ย
แต่คำถามนี้ยิ่งสดจริงยิ่งสดจริงค่ะแม่
ไม่ ยิงสดฉันชอบยิงสดฉันชอบเอาแขกมาฆ่า <laughs> ฉันชอบเอาแขก
แต่หนูยังมีเกาะอยู่ใช่ไหมหนูยังไม่ตายนะ
ไม่ตายเธอเอา
หนูยังไม่โดนแม่ยิง
นี่เอาตัวรอดได้อย่างดีนาง survive ค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะและก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพรฟ้าต่อไปจริงๆแล้วผมอยากสัมภาษณ์น้องๆนางงามคนอื่นด้วยนะแต่บังเอิญคือมีเบอร์ติดต่อทางนี้
ใช่
นะก็เลยแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอมีเรื่องราวข่าวเยอะเหมือนกับที่บุ๋มเชื่อว่า ชีวิตน้องจะเหมือนกับอีกหลายต่อหลายคนที่เจอทั้ง คำ
ปัญหาในชีวิตเจอความยากจนเจอว่าวันนี้จะกินอะไรดีวันนี้จะทำงานอะไรวันนี้จะหาเงินยังไงหรือวันนี้อกหักจะ
ใช่แล้วก็ หรือว่า หรือเจอ
move on ยังไง
หรือแม้กระทั่งเจอคนไม่เข้าใจ
ใช่
แล้วจะอ้าปากบอกใครเขาก็ไม่ฟังดังนั้นชีวิตของน้องพรฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นชีวิตที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอีกหลายต่อหลายคนได้แม้กระทั่งเรื่องที่คบเพื่อนแบบไหนเรื่องที่กลับมาสู้ยังได้ยังไงและพิสูจน์ตัวตนได้ยังไงบุ๋มเชื่อว่าวันนี้เนี่ยที่ได้พูดคุยกันคงได้รู้จักตัวตนของน้องพรฟ้ากันมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณเป็นล้านครั้งเลยที่เปิดใจ
เฮ้ยยินดีค่ะแม่
แล้วก็มาหาคุณแม่นะคะ
ยินดีค่ะหนูดีใจมากเลย
แล้วก็วันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าพรฟ้าบุ๋มเชื่อว่าถ้าเป็นไปได้มีโอกาสไป Miss Universe พรฟ้าเองก็คงอยากไปเช่นเดียวกัน และจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่เป็นไรเธอทำเต็มที่แล้วแต่ดิฉันสั่งมงกุฎมาจากอเมริกาเอามาซิเชิญมงค่ะ เชิญมงค่ะ คุณเชิญค่ะ นะคะนี่เป็นมงนะคะเป็น
มูหวาด
มูหวาดนะคะอาจจะให้เธอใส่แบบว่าให้ถ่ายรูปแบบว่าคองมงนะคะไปเลยค่ะนี่ตัวนี้สั่งมาจากอเมริกานี่เลยเอาละนี่เป็นไงใส่แล้วขึ้นไหมขึ้นสวยน้องสวย
คือ
<laughs> แต่ไม่ใช่พอไปปีนี้เปลี่ยนแบบอีกนะฉันจะโมโห
คือ
Miss Universe มาก
คือหนูคิดในใจเหมือนกันว่าถ้าหนูสมมติได้มงจริงๆนั่นเลยหนูก็กราบเวทีเหมือนกันเพราะมันคือแบบการแสดงความเป็นไทยที่แท้จริงแล้วก็หนูเป็นการแสดงความขอบคุณอะแล้วในทุกๆครั้งคือเราไหว้เรากราบเราแสดงความเป็นไทยชัดเจนอะมันคือตัวตนจริงๆที่เราขอบคุณคนเสมออย่างเงี้ยค่ะแม่
เฮ้ยใส่เราขึ้นอ่ะ ใส่เราขึ้นมากเลยอ่ะ <laughs>
ใช่
มงนี้คือแบบดิฉันหาในไทยไม่มีต้องสั่งจากอเมริกาแล้วให้จากอเมริกาเพื่อนจากอเมริกาส่งมาอีกทีนึง ยุ่งยากมากแต่สวยค่ะออกมาสวยมากนะคะแล้วก็ขอบคุณวันนี้อยากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ดูการประกวดนางงาม พอใจไม่พอใจอะไรไม่เป็นไร แต่เราต้อง
ค่ะ
move on ค่ะ เพราะเดี๋ยวต่อจากนี้อแมนด้าจะคาดสายสะพายไทยแลนด์
สายสะพายไทยแลนด์ทำหน้าที่ของตัวแทนประเทศไทยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอเมด้านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูว่าทาง
ใช่
TPN อ่ะมีความเข้มงวดด้วยแหละ
อืม
มีโอ้โหมีคลาสต่างๆรออเมด้าอีกเยอะมากดังนั้นเป็นกำลังใจแล้วก็เติมเต็มหัวใจของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาคือนักรบที่จะไปเป็นปราการด่านหน้าให้กับประเทศไทยอ่ะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกในสายนางงามอะค่ะ
ใช่ ใช่ อืม ดังนั้นก็จะเป็นกำลังใจให้กับอแมนด้าต่อไปนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ขอบคุณน้องพรฟ้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นเกียรติมากเลย
เอาละขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะผมไม่รู้แหละว่าตอนนี้ดูกันกี่คนแต่อย่างน้อยก็จะให้ฮะ ดูกันกี่
อ๋อ
ช่องทางติดตามน้อง
ค่ะก็จะเป็นIG นะคะง่ายสุดนะตอนนี้ก็คือเป็นปุณิกาค่ะ underscore พรฟ้านะคะ PUNIKA ค่ะ underscore แล้วก็ POLFAS พรฟ้านะคะส่วน Facebook ก็จะเป็นทั้งแฟนเพจนะคะแล้วก็เป็น Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นพรฟ้าปุณิกากุลสุนทรรัตน์เลยค่ะชื่อจริงนามสกุลจริงสามารถ
อืม
search ได้อินเทอร์เน็ตนะตอนนี้แล้วนะคะแล้วก็จะเป็น
เออ
YouTube ของตัวเองค่ะเป็นพรฟ้า all around
นี่แล้วพรฟ้าออเราเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยว all around จริงๆค่ะแม่เกี่ยวกับทุกอย่างในชีวิตของคนเราอ่ะมันจะมี life coach อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็จะมีพวกความสวยความงามเกี่ยวกับชีวิตของคนปกติคนหนึ่งเลยที่แบบ
อืม อืม
เราอยากจะให้ตรงเนี้ยเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนว่าเอ้ยจากเด็กคนธรรมดาคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีอะไรอยู่ในชี
อืม โอ
วิตบ้างและอีกอย่างหนึ่งคือหนูก็จะทำคอนเทนต์ธรรมดาเนี่ยนะคะที่มันไม่ธรรมดาเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราหลงลืมในส่วนจุดเล็กๆของชีวิตตัวเองไปหรือเปล่า
้ นะคะ ยังไงก็เนี่ยไปติดตามเธอได้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนได้อะไรจากการดูในครั้งนี้อย่างแน่นอนเหมือนที่บุ๋มเองก็รู้สึกแม้ว่าดิฉันเองผ่านการประกวดมาแล้วก็ตาม แต่มันทำให้เห็นเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้หัวใจเธอสู้ขนาดไหน ขอบคุณจริงๆเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะแม่
เอาล่ะ ถ้ามีน้องนางงามคนอื่นนะคะ หรือมีเรื่องราวอื่นดิฉันจะคว้ามาสัมภาษณ์อย่างนี้อีกเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องรอรายการทีวีหรอก เอาของดิฉันนี่แหละมันดี ไลฟ์สด ไม่มีใครมาบังคับสคริปต์ฉันด้วย เอาล่ะ ยังไงติดตามเพจดร.ปนัดดาวงศ์พลีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนางงามลูก